สวัสดีค่ะพบกับเจี๊ยบ lemonademag.com ค่ะ ในช่วงแฟชั่น on Tour วันนี้นะคะ จะไม่ได้พาไปที่ช็อปแบรนด์เนมเสื้อผ้า ไม่ได้พาไป Mix and Match ค่ะ แต่เจี๊ยบพามาที่เทศกาลดอกไม้ส่งท้ายปี 2012 ที่ดาษดาแกลเลอรี่ปราจีนบุรีค่ะ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะ อยู่เชิงอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ฝั่งปราจีนบุรีค่ะ ในงานนะคะมีชื่อว่า Floral Coral ค่ะ โดยเนรมิต Glass House ขนาดใหญ่นะคะของดาษดามารวบรวมไว้เป็นโลกแห่งใต้ท้องทะเลค่ะ ประดับประดาไปด้วยพันไม้นานาชนิดนะคะ งานในครั้งนี้นะคะ จัดยาวอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคม 2555 ไปจนถึงวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2556 ปีหน้านู่นเลยนะคะ ยังไงถ้าว่างก็ลองมาเที่ยวกันได้นะคะ และในช่วงแฟชั่น on Tour นะคะเจี๊ยบก็ไม่พลาดที่จะแนะนำเทรนด์แฟชั่นให้คุณสาวๆได้ทราบกันค่ะว่า 5 ไอเทมหน้าหนาวที่คุณสาวๆขาดไม่ได้มีอะไรกันบ้าง เราไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ ใครว่าแว่นกันแดด เอ้ย ใครว่าแว่นกันแดดเป็นไอเทมสำหรับหน้าร้อน อันนั้นคิดผิดนะคะ แว่นกันแดดเนี่ยก็สามารถที่จะมาเป็นไอเทมสุดชิคสำหรับหน้าหนาวได้ด้วย เพียงคุณเลือกแว่นกันแดดเก๋ๆมาสักหนึ่งอันนะคะ เอาไว้ใส่เวลาที่คุณไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆ นั่นดีมากเลยค่ะ ช่วยกันลมพัดเข้าตา ซึ่งจะทำให้ตาคุณแห้ง ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
Oh no!
เดี๋ยวไอเทมต่อไปจะเป็นอะไรนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ และอีกไอเทมที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือกระเป๋าค่ะ แม่พูดถึงกระเป๋ากระเป๋าก็มานะคะ กระเป๋าเนี่ยมีส่วนสำคัญอย่างมากเลยนะคะ ที่ขาดไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าถือกระเป๋าสะพาย เราควรจะเลือกสีสันให้มีสีสันฉูดฉาดขึ้นมานิดนึงนะคะ หรือไม่ก็เลือกกระเป๋าที่มี detail อย่างเช่นกระเป๋าที่มีหมุดตอก มีปักเลื่อมมีโซ่ทอง แค่นี้ก็ทำให้คุณดูเด่นขึ้นมาได้ใน Winter Season นี้ค่ะ และอีกไอเทมต่อไปที่อยากนำเสนอนะคะ ก็คือหมวกค่ะ หมวกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหมวกไหมพรมหรือหมวกปีกกว้างเนี่ยก็สำคัญเหมือนกันนะคะ ในช่วงหน้าหนาวนี้ ไม่ว่าจะป้องกันความหนาวแล้วยังช่วยป้องกันเรื่องของผมเสียทรงและที่สำคัญที่สุด ช่วยให้ลุคของคุณดูดีขึ้นด้วยหมวกใบนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่าหมวกช่วยฉันได้จริงๆ สำหรับคุณสาวๆนะคะที่นิยมใส่กระโปรงสั้นหรือว่าเดรสสั้นนะคะ มักจะประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของผิวที่ขาเนี่ยแห้งแตกลายนะคะ เพราะว่าอากาศแห้งอีกหนึ่งไอเทมที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ที่อยากจะแนะนำคือถุงน่องค่ะ ไม่ก็เลกกิ้งนะคะ เลือกหาเลกกิ้งหรือว่าถุงน่องให้เหมาะกับเสื้อผ้าที่เราใส่นะคะ จะใส่กับเดรสสั้นที่คุณชอบก็ได้ เท่านี้ก็ทำให้ขาคู่สวยของคุณไม่แห้งแตกอีกต่อไปค่ะ ผ้าพันคอขน fur ก็อาจจะดูหนาวเวอร์ไปสักหน่อยนะคะสำหรับบ้านเราลองหาผ้าพันคอที่เป็นไหมพรมถักหรือผ้าพันคอที่พิมพ์ลายน่ารักน่ารักมาคล้องคอซะหน่อยก็ทำให้ลุคหน้าหนาวของคุณดูดีขึ้นทีเดียวเชียวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ 5 ไอเทมที่ขาดไม่ได้ในช่วงหน้าหนาวนี้ที่เจี๊ยบนำเสนอไป หวังว่าคุณสาวๆคงจะไปหามาเพิ่มความเก๋ไก๋ให้กับตัวเองในช่วงหนาวนี้นะคะสำหรับวันนี้สถานที่สวยๆที่ดาษดาแกลเลอรี่ปราจีนบุรีค่ะ ยังไงก็อย่าลืมมาเที่ยวที่งานนี้กันนะคะสำหรับวันนี้เจี๊ยบก็ต้องขอตัวไปชมความสวยงามของแมกไม้นานาพันธุ์ก่อน ครั้งหน้าจะมีอะไรอย่าลืมติดตามได้ที่ lemonademag.com นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ